นางเอกดังโดนตราหน้าว่าโกหกปิ้นป้อนค่ะ โกหกว่าตนเองป่วย โกหกว่าตนเองติดนู่นนั่นนี่เพื่อเป็นข้ออ้างในการลาลงจากวง แล้วจะไปขึ้นวงใหม่ ในตรงนี้ทำให้คนโยงประเด็นไปหานางเอกคนหนึ่งนะคะ ที่กำลังเป็นกระแสมากๆในตอนนี้ ซึ่งต้องบอกก่อนว่าเจ้าตัวนะคะ ก็ได้มีการออกมาปฏิเสธแล้ว แล้วเตรียมที่จะฟ้องร้องคนที่มาว่าให้ตนเสียหายค่ะ เพราะว่าเรื่องนี้ตนก็ยืนยันตั้งแต่แรกแล้ว ไม่ทราบว่าข่าวลือนี้มันมาจากไหน เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังเลยนะคะ สำหรับประเด็นนี้ก็มีคนเนี่ยเข้าไปโยง เอาโพสต์ผู้บริหารมาโยงนะคะ ทุกคนทำให้คนเข้าใจผิด โยงไปหาตัวนางเอก ซึ่งวงที่นางเอกลงเนี่ยมีหลายคนมากๆนะคะ ไม่ใช่แค่นางเอก แล้วก็มีหลายคนที่ไปขึ้นวงอื่นค่ะ แต่ว่าตัวนางเอกเองตอนนี้ก็ยังนิ่งอยู่กับประเด็นนี้นะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูสำหรับโพสต์ที่คนโยงค่ะ ก็เป็นหนึ่งในผู้บริหารของวงนั่นแหละค่ะ ได้มีการออกมาโพสต์ประมาณว่า คืองงอยู่เหมือนกันนะ คนที่ลงไปแล้วเนี่ยไปขึ้นวงอื่น ทำไมต้องบอกว่าไม่ไปขึ้น ทั้งที่ตัวเองตั้งใจที่จะไปขึ้นวงอื่น ก็คือประมาณว่าทางผู้บริหารท่านนี้งง ว่าทำไมวันที่มาขอลาลงเนี่ย ถึงไม่บอกดีๆว่าจะไปขึ้นวงอื่น ทำไมถึงบอกว่าไม่ได้ไปขึ้นวงไหน แต่สุดท้ายก็ยังไปขึ้นวงอื่นนะคะ ทุกคน แล้วก็ทำให้อีกผู้บริหารหนึ่งคนนะคะ ที่เป็นผู้บริหารวงของทางนางเอกคนนี้ ได้มีการมาคอมเมนต์ต่อบอกว่าผมก็งง ตอนมาลาบอกอีกอย่าง พอถึงเวลาเป็นอีกอย่าง ไม่เข้าใจว่ากลัวอะไร ไม่บอกกันตรงๆ กลัวเราไม่ให้ไปหรือนะคะ ทุกคน มันห้ามได้จริงๆเหรอนะคะ ก็เกิดการงงของทางผู้บริหารแต่ละคนว่าทำไมไม่บอกความจริง กลัวเราห้ามหรอ แล้วถ้าจะห้ามน่ะมันห้ามได้ไหม ถ้าคนมันจะไป ค่ะ คนจะไปเอาเสือกดึงไว้มันกะบ่อยู่นะคะ ทุกคนคือแล้วหลังจากนั้นนะคะ ก็ทำให้คนโยงประเด็นไปหานางเอกคนนี้บอกว่า เดี๋ยวก็เรื่องสุขภาพ เดี๋ยวก็เรื่องดูแลพ่อแม่เหตุผลต่างๆนานานะคะ จนทำให้นางเอกเนี่ยไม่ทนนะคะ ออกมาปฏิเสธ แล้วก็ออกมาพูดในพื้นที่ส่วนตัวของตนเองค่ะ ซึ่งนางเอกท่านนี้นะคะ ก็ได้มีการออกมาโพสต์ในเมื่อวานที่ผ่านมาค่ะ บอกว่าข่าวลือเนี่ยลือจากไหนใครเป็นคนลือ วงในว่ามาเนี่ยวงในยังไงนะคะ ตัวหนูนางเอกกอไก่จุดๆๆเนี่ยเคยประกาศอย่างชัดเจนแล้วว่าขอลงเพื่อรักษาตัว และจะขอไม่ขึ้นวงไหนในฤดูกาลหน้า และเวที เวทีเนี้ยที่อยู่เนี่ยคือเวทีสุดท้ายของหนู ส่วนการเดินทางต่อไปในวงการศิลปินหรืออื่นๆในรูปแบบไหนของหนูเนี่ย ก็ฝากแฟนๆคอยติดตามมาตลอดอย่างชัดเจน หากแต่ตอนนี้มีข่าวลือวงในวงแคบลือสนั่นลือมั่ว โดยมีชื่อหนูเนี่ยไปแขวนอยู่ตลอด หนูเองคงต้องออกมาปกป้องตัวเองบ้าง หากต่อไปนี้การที่หนูได้พูดอย่างชัดเจนไปแล้ว ยังคงลือคงโพสต์คงแซะหนู แบบใช้คำพูดที่ไม่สุภาพและเกินจริง แบบสนุกปากก็เคยรอนะคะ ก็คือรอเลยสำหรับหมายศาลหน้าบ้านค่ะ หนูขอดำเนินคดีตามกฎหมายและขออนุญาตรับคำขอโทษเป็นเงินสดเท่านั้นค่ะ คำเตือนครั้งสุดท้ายจาก นางเอกกอไก่นะคะทุกคน จึงทำให้คนเนี่ย อ๋อ หรือว่าผู้บริหารเขาแค่มีการโพสต์รวมๆถึงทุกๆคนนะคะ ไม่ได้มีการเจาะประเด็นไปหานางเอกคนนี้ เพราะว่าจากการที่แอดมินได้มีการติดตามนางเอกคนนี้มาเนี่ย คือเขาก็บอกตั้งแต่ต้นแล้วนะคะ ว่าเขาไม่ได้ไปขึ้นวงไหนใดๆเลย เพราะว่าเขาก็ออกไปรักษาตัวของเขา แต่ก็ไม่เข้าใจว่าทำไมคนถึงไปลือไปเจาะประเด็นวงในวงแคบไปหานางเอกคนนี้ ต้องขอบอกก่อนว่าศิลปินประมาณ สี่ห้า คนที่ลงจากวงพร้อมๆกันกับนางเอกคนนี้นะคะ ก็มีไปขึ้นวงนั้นขึ้นวงนี้บ้างนะคะ ทุกคน มีเยอะนะคะ ไปแนวเวหมอลำซิ่งก็ยังมีเลยนะคะ อันนี้ก็มันแล้วแต่ใครจะไปแบบไหน แล้วเราด้วยความที่เป็นคนนอกเราไม่ทราบนะคะ ว่าเขามีคำพูดในการลาลงจากวงจากผู้บริหารอย่างไร บางคนนะคะ อาจจะแค่คนคนเดียวทำให้แบบปลาตัวเดียวตายทั้งข้องอะทุกคนแบบว่าปลาตัวเดียวแบบเน่าทั้งถุงอะทุกคนประมาณว่า โกหกคนเดียวผู้บริหารก็เลยออกมาโพสต์รวมๆก็เลยกลายเป็นประเด็นเจาะไปหานางเอกคนนี้นะคะสำหรับนางเอกคนนี้เขาก็บอกแล้วว่าการที่ออกมารักษาตัวใช่ว่าจะเลิกร้องเพลงใช่ว่าจะเลิกทำในสิ่งที่ตัวเองรักสิ่งที่เขาทำอยู่ตอนนี้ก็คือการเลิกเดินสายกับวงหมอลำค่ะเพราะว่ามันหนักนะคะทุกคนการเดินสายกับวงหมอลำทำงานตั้งแต่สองทุ่มจนถึงเช้านะคะมันไม่ใช่ทำงานแบบ รับร้องเพลงวันละหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงแบบนี้มันไม่ใช่นะคะทุกคนมันต้องทำงานหนักมากๆแล้วเดินทาง วันละไม่รู้กี่ร้อยโลนะคะในการไปงาน เขาก็เลยอาจจะไม่ไหวในตรงนี้แล้วด้วยความที่เขาพักรักษาตัวบ่อยคือถ้าพูดตามความคิดของแอดมินเลยคือมันไม่ใช่งานอิสระนะคะคือมันเป็นงานที่แบบว่าวงพาไปวงรับงานไว้ก็ต้องไป ถ้าทำวงเองหรือว่าออกมารับงานอิสระเอง เราสามารถ fix ได้เลยว่าวันนี้เราป่วยเราลาเรานู่นนั่นนี่มันสามารถพูดได้นะคะ มันจะไม่เดือดร้อนคนทั้งวงนะคะ ถ้าเดือดร้อนก็เดือดร้อนตัวเขาคนเดียว ก็เป็นเหตุผลของทางนางเอกคนนี้ คือเขาก็ออกมายืนยันชัดเจนออกมาปกป้องศักดิ์ศรีของตนเองนั่นแหละค่ะ เพราะมันไม่ใช่เรื่องดีเลยกับการที่คนไปโยงเขานะคะ ทุกคน คือนางเอกคนนี้ก็มีการเข้ามาคอมเมนต์ต่อบอกว่าอย่าเม้นหรือโพสต์เอาสนุกอย่างเดียวนะคะ เตรียมเงินสดไว้ด้วยขอบคุณค่ะนะคะ รักแล้วก็ support ตลอดไปติดตาม คือนางเอกคนนี้ต่อไปนี้ก็เป็นเวอร์ชั่นใหม่กล้าที่จะสู้คนแล้วนะคะ ทุกคนคือฝากไว้เลยจริงๆสำหรับเรื่องเรื่องนี้ คนเนี่ยโยงไปสนั่นหวั่นไหวนะคะ เนี่ยก็คือก็มีโพสต์หนึ่งเหมือนกัน ได้มีการแคปโพสต์ของผู้บริหารไปลงทาง TikTok นี่แหละ พอโพสต์ไปคนก็เจาะประเด็นไปหานางเอกคนนี้อีกเหมือนเดิมนะคะ บอกว่าอย่าให้มีครั้งที่สามนะ บ้างก็บอกว่าพักรักษาตัวเท่ากับอาทิตย์หนึ่งเปิดตัววงอื่นนะคะ ทุกคนมันก็เลยกลายเป็นประเด็นว่าโยงไปหานางเอกคนนี้ เพราะว่านางเอกคนนี้เนี่ยให้เหตุผลว่าจะรักษาตัวในการลาลงจากวงยังไงก็ส่งกำลังใจให้ด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นใดๆก็แล้วแต่นะคะ ทุกคนเขามีเหตุผลของเขาแล้วการลงจากวง บางคนอาจจะไม่กล้าบอกความจริง บางคนก็บอกความจริง บางคนคิดว่าแบบนี้แต่อนาคตมันไม่ใช่ ประมาณว่าฉันคิดว่าจะลงไปไปเรียนหนังสือ ลงไปทำธุรกิจส่วนตัว ลงไปอยู่บ้าน ลงไปอะไรก็แล้วแต่ แต่พอมีหลายๆวงเห็นว่า อุ้ยนางเอกคนนี้ พระเอกคนนี้ ลงจากวงนี้แล้วนี่ ทักไปถามหน่อยนะว่าสนใจมาอยู่วงฉันไหม ประมาณนี้นะคะ เขาก็เลยมีการความคิดมันเปลี่ยนแปลงได้ในจุดจุดนี้ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้ทุกฝักทุกฝ่ายด้วยนะคะสำหรับประเด็นร้อนแรงในช่วงนี้ค่ะ